หน่อยเรามีไหม
ค่ะพร้อมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำหน่อยก่อนนะตัว
สวัสดีครับ We are ZOLAR
เป็นไงบ้างสามหนุ่ม
โอ้โหก็
อัปเดตหน่อยอัปเดต
อ๋ออัปเดตชีวิตใช่ไหมครับชีวิตช่วงนี้ก็ไปได้อย่างเรื่อยๆครับผมแล้วพวกเราก็ซุ่มซ้อมซุ่มพัฒนาโชว์ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเลยครับผมก็อยากให้แฟนๆทุกคนเนี่ยรอติดตามชมกันนะครับผมเหล่า Sunflower ทั้งหลายว่าพวกเราจะนำโชว์อะไรต่อไปมาให้ทุกคนดูครับผมสำหรับเพลง 3 หรือเปล่าหรือเป็นโชว์พิเศษตามงานต่างๆ ก็อยากให้ไปติดตามกันนะครับ
ล่าสุดกับ MV เพลงใหม่ล่าสุด MVP หรือเปล่า
ครับผม
พูดถึงการทำงานเพลงนี้หน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็การทำงานนะครับก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่เลยครับที่ให้โอกาสพวกเราเนี่ยได้ร่วมกันทุกแทบกระบวนการเลยครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งเพลงแล้วก็ topic ว่าเราจะพูดยังไงกับเพลงนี้ว่าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรอะไรเงี้ยครับ
ว่าอยากจะสื่ออะไรภายในเพลง MVP ได้ป่านี้ครับผม
ใช่แล้วก็เรื่อง
คนที่ไม่เคยฟังเพลงไหนบอกซิว่าเนื้อหาของเพลงมันเป็นยังไง
โอเคครับยังไงครับโฟกัสเนื้อหาเพลงของเพลงนี้
เนื้อหาเพลง
อ้าว
ครับ เนื้อหาเพลงนี้นะครับก็เป็นแบบแนวความจริงมันมองได้หลายมุมได้หลายแบบมากเลยครับผมแต่ว่าในมุมของพวกเราที่พวกเรามองเนี่ยก็คือเหมือนเราอ่ะจะไปเป็นแสงสว่างให้เด็กคนหนึ่งครับผมที่ เขาเรียกว่า เหมือนน้องเนี่ยอยู่ใช่เหมือนน้องตามหาแสงสว่างเหมือนกันแล้วมันเป็นโลกคู่ขนานกันครับผมเราก็เหมือนนั่งจากยานอะไรสักอย่างเพื่อแบบไปปล่อยแสงสว่างให้น้องหรือว่าพลังบวกหรือว่าปล่อย พลังงานให้ Sunflower ครับ
ซึ่งน้องคนนั้นก็คือแฟนคลับนั่นเองครับแล้วก็เราจะพูดถึงเรื่องเกมนะครับผมซึ่งเกมที่เราจะพูดถึงเนี่ยไม่ใช่เกมแค่ในคอมหรือในโทรศัพท์ครับผมจะเป็นเกมที่เล่นกับชีวิตครับผม
ใช่
ใช้เวลาไม่นานครับแค่ทั้งชีวิตเลยได้ปะ
ใช่ครับผมก็
เห็นในมีก็จะมีความแบบอวกาศ การถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
ก็ไปถ่ายทำที่อวกาศ
อ้าว
ที่อวกาศ CG ของจริง
บอกว่าความลับของเพลงนี้ก็คือพวกเราถ่ายกันภายใน 24 ชั่วโมงครับ เพราะว่าพวกเราถ่ายกันวันหนึ่งเนาะวันหนึ่งเต็มๆเลยครับเผื่อเกินด้วย
แต่มี2สถานที่เนาะ
แต่มีสองก็คือสถานที่แรกก็จะเป็นสตูดิโอครับผมเราจะเป็นการเต้นล้วนๆเลยครับผมก็อันที่2จะเป็นถ่าย key visual ครับก็จะเป็นถ่ายที่ตึกร้างเนาะเพื่อให้แบบว่าบรรยากาศมันเข้าถึงแบบว่าความ dark ความ dark อะไรอย่างเงี้ยใช่
พูดค่ะแล้วมีใครแบบมีประสบการณ์อะไรยังไงที่แปลกใหม่ไหมในการถ่าย MV ครั้งนี้ที่มันแตกต่างจากเดิม
น่าจะแปลกใหม่ทุกคนเลยครับจริงแล้วคือแปลกใหม่ทุกคนเลยเอายังไงพี่พอไหมพี่พอสักหน่อยดีกว่ามา
อ่ะ
อ๋อโอเค
ที่ถ่าย MV ที่2ครับคือมืดมากใช่ไหมครับแล้วก็รู้สึกว่าคือมีบรรยากาศที่แบบว่าน่านอนมากแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องแบบว่าคอยแบบว่า boost
เอาตอนคืนแล้วตอนคืนแล้ว
เรื่องง่วงพวกเราไม่น่าแปลกใหม่เท่าไหร่นะ
พี่ไงพี่
อ๋อเออใช่ปกติพี่คุปจะเป็นสายแบบว่าไม่ค่อยหลับเท่าไหร่เราจะเห็นพี่คุปว่าหลับน้อยมากแต่วันนั้นคือบรรยากาศพี่คุปก็พาไปเนาะ
ครับแล้วดีนามีอะไรแปลกใหม่ไหมครับ
อ๋อก็ของผมเนี่ยแปลกใหม่มากตรงที่เราทำงานกับ CGI เนาะก็คือแบบมีการ acting เข้ามาเสริมด้วยครับว่าเราแบบเราเล่นเล่นอะไรเราจินตนาการว่ามีเอเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนั้นเลย
แล้วคนอื่นเป็นยังไง
พี่บอ
อ๋อของผมก็ ความแปลกใหม่ก็คือว่าเราจะต้อง ถ่ายในซีนที่เราจะต้องรู้สึกหนาว แต่ตามจริงแล้วมันไม่มีแอร์แล้วร้อนมากครับผมต้องทำยังไงให้มันรู้สึกว่า
คือ40 องศา
ใช่คือแบบ
จินตนาการว่าแบบติดลมอยู่ป่ะ
ใช่ครับตอนนั้นคือร้อนมากแต่ว่าต้องทำยังไงให้มันรู้สึกว่าหนาวที่สุด ใช่ครับนี่เป็นซีนที่แบบท้าทายตัวเองเหมือนกัน
แต่ดูจากเสื้อผ้าใน MV แล้วก็น่าจะแบบว่า
โอ้โหร้อน
เลยทีเดียว เป็นไงบ้างพูดถึงแบบแฟชั่นการแต่งตัวต้องแต่ละ MV ของพวกคุณก็ใช่ย่อยนะ
ก็มาในลุคที่แบบดุดันขึ้นเนาะว่า
ดันดุ
ดูแค่ไหน
ดูแค่ไหนพี่โรพูดสิ
เอาโยนเฉย <laughs> ให้น้องกิตแล้วกันน้องกิตด้วยความที่ปกติเราจะเห็นน้องกิตในรูปแบบน่ารักน่ารัก
คือคำว่าดุดันนะคือดุดันมากกว่าเพลงแรกครับเพลงแรกของเราเนี่ยก็คือเพลง Girlfriend ครับจะเป็นเพลงที่แบบได้ express ourselves แบบแสดงความเป็นตัวตนของพวกเรา ZOLAR ครับแต่ในเพลงนี้ก็จะมีความดุดันเพิ่มขึ้นครับจะมีการแบบใส่ accessory แบบเป็นสร้อยจะมีจิวบ้างอะไรบ้างครับก็จะแสดงถึงความแบบแข็งแกร่งฮะ
แข็งแกร่งขนาดไหนต้องแบบแต่แข็งแกร่งขนาดไหน
แข็งแกร่งแบบพี่นา
เสียงซิว่าแข็งแกร่ง
ไม่แข็งแกร่งขนาดแบบท่อนแรปของกราฟิกกับพอใช่ไหมครับมีก้อนหินลอยขึ้นมาใช่แบบเหยียบพื้นแล้วมีก้อนหินลอยขึ้นมาเลยใช่ประมาณนั้น
แตก
ใช่
ซึ่งความจริงแล้ว
ครับ
CGI
CGI ครับผมก็คือ CGI
ไม่ความจริงแล้วเราก็มีพลังจริงๆ
อ้าว
โชว์ ไม่ล้อเล่นนะ
อ้าว
ไม่มีหรอก
ก็เลย
แล้วพวกคุณคิดว่าถ้าสมมติว่าเราไปอยู่แบบในเอาแบบในโลกคู่ขนานเนี่ยแล้วเรามีพลังพิเศษพวกคุณแต่ละคนอยากมีพลังพิเศษอะไร
ลองปันลองตอบสิ
แล้วในเมื่อคุณแข็งแกร่งต้อง
เร็วได้ปันเร็วได้ปัน
ถ้าพูดถึงพลังวิเศษที่ผมอยากมีแล้วก็เป็นพลังวิเศษที่มอบความสุขให้ทุกคนได้แล้วกันนะเพราะ
โอ้ทำไมหล่อจัง
ติดแกรมอีกแล้ว
ใช่เพราะว่า
ติดแกรม
ผมชอบที่คนอื่นมีรอยยิ้มครับผมก็คนอื่นก็ให้รอยยิ้มมาที่ดีเหมือนกันกับผมครับผมเลยให้ความสุขแล้วกันครับผมให้ทุกคนเลยที่ดูอยู่
ไหนกราฟโชว์ไปดีว่าพลังจริงๆจริงๆคืออะไรพลัง
พลัง
พลังอยากจะมีพลังมี
โอเคโอเค ของพี่เหรอ พลังของพี่ก็คือการหยุดเวลาครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
ทำไมถึงต้องเป็นหยุดเวลาพี่บอ
ก็รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าจะเกิดอะไรไม่ดีกับเราถ้าเราหยุดเวลาไปก่อนเราแก้ไขมันก็ดีกว่าครับผม แค่ตอนจะซ้อมเต้นเราก็หยุดเวลาไปก่อน
ไม่ได้ซ้อม
พี่แมนล่ะพี่แมนบ้าง พี่แมนมีพลังพิเศษอะไรบ้าง
อยากมีแรงให้ใช้ไม่จำกัดเพราะว่าพี่ทีมงานชอบหลอกว่าเต้นรอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
แต่
ว่าก็ไม่รอบสุดท้ายสักที
ข้างหลัง
ฟิกเกอร์
แถวหน้าเราก่อน
โอเคฟิกเกอร์ดิน
ผมก็อยากมีพลังบินได้ครับผมเพราะว่า มันหลายครั้งมากนะเวลาเรานั่งรถไปซ้อมนี่เห็นรถติดนะผมก็อยากจะแบบ เงี้ยวขึ้นฟ้าแล้วก็ไม่ได้เลยครับผม
คุณไม่กลัวหรอถ้าบิน บินสูงมันใกล้พระอาทิตย์นะ
ไม่เป็นไรครับก็บินต่ำๆก็ได้ครับ
พี่เกอร์
ผมก็อยากมี skill แบบ warp ครับแบบ jumper ครับเพราะว่าแบบชอบท่องเที่ยวอยู่แล้ว อยากแบบไปสถานที่ต่างๆแบบ เร็วๆแบบปุ๊บแบบไปเที่ยวที่นี่แล้วกลับบ้านเที่ยวที่นี่กลับบ้านเนี่ย
ก็ไปด้วยกันกับดีมาเลยก็
ใช่
คุณบินคุณจำไป โอเค
ถึงก็บิน
เอาจำระยะสักเท่าไหร่เมตรเดียวหรือ2 เมตรหรือว่าแค่ไหน
โอ้โห
เอาจำที่เดียวแล้วถึง
ไม่จำกัดครับไม่จำกัด
อันนี้แล้วแต่เลือกเลย
แล้วแต่เลือก
มาแถวหน้าบ้างพลังอะไรดีจ๊ะ
โอเค
พลังสุดเอาตัวรอดก่อน
พลังสุดคลาสสิกครับ พลังความเร็วครับวิ่งเร็วครับ คืออยากที่จะแบบเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่แบบ adapt ได้ค่อนข้างที่จะเยอะครับแบบ สมมติว่าแม่ใช้ไปทำงานบ้านเงี้ย ก็ปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วครับ
โอเค
กดดันมาจากที่บ้าน
อยากเต้นเร็วด้วยปะเนี่ย
อยากอ่านหนังสือเร็วหรือเปล่าเออใช่อ่านหนังสือเร็ว แต่ว่า เข้าใจไหมอีกเรื่องหนึ่ง
ปูมครับ
ผมอยากมีพลังแบบว่าเอาความคิดของตัวเองแบบว่าในหัวเอาออกมาให้คนอื่นเห็นได้ครับผมเพราะว่าเราจะได้คนอื่นจะได้เข้าใจความคิดเราได้ง่ายมากขึ้นเวลาเราแบบทำงานกับเพื่อนร่วมทีมหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามีภาพในหัวยังไงก็เห็นได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเพราะฟูมแบบว่าบางทีแบบพูดไม่ค่อยเก่งไงแต่รักหมดใจครับผม
เขาเป็นคนซับซ้อนหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ
นิดนึงครับ
ซับซ้อนหรือเปล่า
ก็นิดนึงแล้ว
ไปครับก็จริงๆตอนแรก โดนพี่เกอร์แย่งไปแล้วครับ <laughs> ก็สำหรับผมถ้าให้คิดขึ้นมาอีกหนึ่งอันคือผมอยากเป็นคนที่ไม่ต้องนอนครับอยากเป็นคนที่ไม่ต้องนอนเลยอยากใช้ชีวิตทั้งวันแบบว่าฟื้นฟูตัวเองอัตโนมัติเลยคืออยากจะให้ตัดการนอนออกไปเลยครับไม่อยากจะพักผ่อนครับอยากใช้ชีวิตให้เต็มที่อยากจะมอบพลังให้กับทุกคนแบบเต็มที่นั่นเองครับโดยที่ไม่ง่วงเลยนั่นเองครับผม
เดี๋ยวมันข้ามโฟกัสไปยังไง
ข้ามไปได้ยังไง
ขอโทษครับ
ข้ามเราไปได้ยังไง
ใช่เรา
ไม่โฟกัสมีพลังล่องหนครับเมื่อกี้น้องใช้ไม่เล่น
ความจริงพลังพิเศษที่อยากมีคืออยากมีโดเรมอนข้างกายครับ
โอ้โห โอเค
เราก็จะมีทุกอย่างเลย
นี่ไงโดเรมอน ฟ้าเหมือนกัน
ถูกต้อง
ก็ใช่ ขอคอปเตอร์ไม้ไผ่หน่อย
โดเรมี่กับโดเรมอน
เอา
จบ
เลยผมกำลังจะบอกว่าผมอยากมีกระเป๋าโดเรมอน
อ้าว
เรียบร้อยเลย
เปลี่ยน
โอ้ย
กระเป๋าโดเรมีไง กระเป๋าโดเรมียังเหลือ
ก็ถ้าคุณเป็นโดเรมอนก็จะจบเลยนะ
งั้นพี่โฟกัสอยากมีโดเรมอนข้างกายใช่ไหมครับงั้นผมเป็นโดเรมอนให้แล้วกันครับนี่ อยากทำอะไรทุกอย่างสิ่งไหนอยากคิดอะไรก็คือพลังของทุกคนนะครับก็คืออยู่ที่ผมหมดแล้ว
จบ
จบ
เป็น last boss
สองคนสุดท้าย
เนี่ยโนบิตะ
สร้างจักรวาลเลยอ่ะ
ของบูเป็น อยากอ่านใจคนได้ครับใช่เพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม อยากที่จะแบบอยู่ร่วมกับทุกคนได้แบบว่าโดยแบบว่ารู้ความคิดของคนว่าแบบเขาคิดอะไรอยู่รู้สึกอะไรอยู่แต่แบบว่าเราจะได้เข้าถึงเขาได้ง่ายขึ้น
งั้นคุณก็ต้องไปอ่านความซับซ้อนของเพื่อนคุณ
โอเคเดี๋ยวผมอ่านเอง
ตอนนี้
อยู่ด้วยกันได้
อ่ะโอเคอ่านแล้วโอเค
ยังไงครับ
คือผมอยากมีพลังที่แตะอะไรก็สะอาดครับเพราะว่าผมไม่อยากซักผ้าครับ
อันนี้น่าจะไปอยู่กับกินอีกเหมือนกันเพราะว่าไปทำงาน
ผมไม่อยากซักผ้าครับผมไม่อยากทำงานบ้านครับถ้าสมมติว่าแตะอะไรก็สะอาดเลยก็จะได้ไม่ต้องแบบทำเยอะ
โอเค
เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาเพื่อนคุณไปคุณก็ไม่ต้องทำความสะอาดบ้านแล้วนะ
เรียกโดเรมอนได้ครับ
เฮ้ยผม
เรียกโดเรมอนได้
มีพลังย้อนเวลาเนี่ย
ไม่ต้อง
โอเคโอเคโอเค
ขอซักผ้า
อ๋อ
ผ้าแตะปั๊บสะอาดเลย
รวมไม่ต้องอาบน้ำด้วยหรือเปล่าร
วมถึงด้วยครับเราเล่นเราเล่นเราเล่น
ว่ามาถึงจุดนั้นแล้วเหรอ เออเอาสุดท้ายแล้วให้ทาง13คนค่ะฝากผลงานหน่อยสิว่าเดี๋ยวจะได้ชมผลงานอะไรเร็วๆนี้เปล่าหรือว่าจะติดตามงานอะไรยังไงบ้าง
โชว์พลังพิเศษ
โชว์พลังพิเศษอะไรพี่พอ
ไม่มี
ก็ขอฝากเพลงที่ 2 ของเราด้วยนะครับ เพลง MVP ได้ป่านะครับ รับชมได้ที่ YouTube แล้วก็ออนไลน์มีสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็สามารถติดตามพวกเรานะครับ ZOLAR ได้ที่ ZOLAR Official ทุกแพลตฟอร์มเหมือนกันครับ
ใช่แล้วครับผมสำหรับในอนาคตต่อไปก็ได้นะครับ ไปติดตามได้ทุกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มนะครับผมเร็วๆนี้พวกเราก็มีงานที่รอเจอเหล่า Sunflower แล้วก็รอค้นพบแฟนคลับคนใหม่ๆอีกเพียบเลยครับผมก็อยากให้ติดตามกันครับ
ได้ข่าวว่ามี challenge ด้วย
อ๋อ challenge ยังไงเลยครับ
เราต้องโชว์ challenge เป็นการปิด
ได้ โอเคครับ
ท่าเต้นหรือเปล่าครับ
ทุกคนครับ ทุกคนดูท่าเต้นต่อไปนี้แล้วก็
ไม่แต่เราต้องเต้นทุกคน
อ๋อ
เพื่อนคนใดคนหนึ่งทำงานไม่ได้
โอเคเอามา
ดูแล้วอย่าลืมเต้นตามแล้วก็ติดแฮชแท็กเต้นได้ป่ะ challenge นะครับ
ใช่ครับเอามา
แล้วก็คนถือไมค์ร้องแล้วก็คนที่ไม่ได้ถือไมค์เต้นไง
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค
สามารถอยู่แล้ว
เต้นไปด้วยร้องไปด้วย
ตัวตึงเราทำได้อยู่แล้ว
โอเคตรงมา
ห้า อ่ะพร้อมยังพร้อมยังโอเค5 6 7 8
รอเธอมาข้างกัน เดินไปด้วยกันคง have fun รอเธอรอทั้งวัน มากันไหมหัวใจสั่น
เย้
ฝากให้แฟนๆเล่น challenge ด้วยใช่ไหม
ยังไงครับโฟมเต้นเสร็จแล้วเราควรทำอะไรดีครับ
เต้นเสร็จแล้วทุกคนก็ติดแฮชแท็กเต้นได้ปะ challenge ครับผมแล้วก็แฮชแท็ก ZOLAR แล้วก็แฮชแท็ก MVP ได้ปะครับ
ใช่ครับและที่สำคัญเลยตอนนี้พวกเรา ZOLAR นะครับมีแคมเปญหนึ่งครับที่ให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมสนุกกันครับชิงเงินรางวัลมากกว่า 10,000 บาทจากยูไลคลินิกนั่นเองครับผมใช่ครับซึ่งภายในงานนี้เนี่ยเพียงแค่ทุกคนเนี่ยเข้าไปดูคลิป dance performance ในช่อง YouTube ของพวกเรานะครับ ZOLAR Official เพื่อทำการแกะท่าเต้นนะครับและให้ทุกคนเนี่ยฟอร์มทีมขึ้นมา และถ่ายคลิป 5-13 คนนะครับแล้วก็ส่งมาให้พวกเราดูได้นะครับผมสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยไปดูได้ที่ช่อง ZOLAR Official นั่นเองครับใครอยากได้เงินหมื่นก็มากันเยอะๆนะครับ
ได้คะ ใครไม่ได้อีกไหม ถ่ายรูปแล้ว insert stop แล้ว stop แล้วใช่ กดแล้ว ฮะ อะไรนะ